How are you?
อ่าด่านวิล่าหาด่านบ้านในทะเลนี่หว่า <laughs> บ้านในทะเลอะ
ท่าเล
อะไร
ท่าเลท่าเล
เว้ย
ทะเลทะเลทะเล
ทาราบุชอย
มา
คุณสตี
มากุ้งสุธิราช
เอ้
เออมึงเอามาจากไหนเอาอีกมากุ้งสุธิราชเนี่ย
กุ้งสุธิราชอะไอตอนรายการอึ้งทึ่งเสียวอะ
หนึ่งเสียวอ่ะ
เดี๋ยว
นิ้วอะ
อิงนาแก ไออิงอยู่คนอีสานอะอิงนาแก
ไม่อิงว่าไออิงคอมดับเว้ยอิงฉายาคอมดับ
แล้วสุดกูก็ซ่อมคอมให้อิง
ใหญ่ ทำอะไรวะ
ไอทะเลอย่าไปนาแกวะ
<laughs> ตัวเฮียแล้ววะ
เรือเว้ย
ไม่ใช่มันเป็นจังหวัดอะในในอีสานอะไอ้มันเป็นตำบลอะ
ไอ้
ถ้าบอกว่าตำบลหรือสักอันอะ อำเภอนาแก
ไม่รู้
ไลน์
อยู่อยู่อีสานอะนครพนมอะ
ไลน์ ให้ฮิตเลอร์
ระวังวาคิลี่นะ
ทิ้งกล้องไปละ ไม่ทำอะไรเลยเรดโบว์
วิ่งไปยิงหัวเพื่อนก่อน
ไม่เล่นอินเซอร์เจนต์วะล่ะ
ไม่มีตังค์ กล้องไอ้บิมสโตนไม่ใช่บิมสโตนไม้สโตน
นี่ไงไอ้บิ๊ก
ลุกขึ้นมา
อ่ามันลงมาจากการมันในโง่
มือแข็งจังวะ มือโคตรแข็งเลยเมื่อกี้
คือกูแข่งกันกันหันหันไปไม่ได้เหรอ
ทำไมวะ
เป็นความผิดของไอ้ทะเลอะ
<laughs> กูอีกแล้ว
ใช่กุยแกะกุยแกะ
แกะ
ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้กิมอะกุยแกะกุยแกะ
อะไรอะไรก็กูอะไรอะไรก็กู
โจปา
อิงกูบิมโตตามมึงเลย
ไออิงโดนพ่อไอดำดำมากด่า
<laughs> ด่าอะไรนะ
มันแรงเว้ย ไออิงแม่งเกลียดพ่อมันเข้าไส้แม่
เรียบร้อย เอ คืออะไรวะ
เฮ้ยมารู้มันเข้าไซส์ไปแล้วนะไซส์ไซส์เข้าได้อิงเข้าได้เข้าได้ห้องนั้นอะ
โล่งเหรอว่าไม่โล่งนะ
เอ๊ะเอ๊ะมันเหลือแต่ห้องนั้นอะ
โอ้โหมันจะแปะไว้ทำไมวะ
ตายแล้วอีกมีตัวที่มันยิง
อยู่ไหนอ่ะอีกตัว
อ่าอยู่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 ห้องนู้นหมดเลย อีกตัวนั้นมีตัวหนึ่งล้มไปแล้วนะอิงมีตัวหนึ่งล้มแล้ว ก็ระวังแล้วกัน
อะไรวะ
อ่าดำดำอ่ะน่าจะไม้โต
เอ็กโตโซ่หรือ
มา
หรือไอ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนน่าชุบแล้วเพื่อนน่าชุบแล้ว
Fifteen seconds remaining. Ten.
โอ้ ตาย
โง่
อะไรพังไปหมดเลยเนี่ย อะไรวะ คืออะไรอ่ะ
เชี่ยกูตกใจประตูพัง
นางสี
How are you?
อุ้ยกับเมื่อกี้ไอ้อิงกูเกือบโดนหัวมึงแล้วอ่ะ อีกกับกับบ้า
เออ
ปิงปิงปิง
เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเนี้ย เอ้ยจะไปยิงมันมั่วนะมันอยู่ไหน
โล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  ทั้งปลาแฟดเข้าตัวเอง ไหน ไอ้มีคนหนึ่งดาวมีคนหนึ่งดาว
นี่ละ โง่ฟอส เอสอยู่ไหนอะ
มิซ่า อะไรวะ มันแย่งคิวมืออีก
แม่งมาดูข้างหลังก็ไม่มีใครมาดู
แล้วไม่คือตายได้ไงวะอ๋อโอซะไอ้ห้องซะใหญ่เลย
โอ้โหสุดยอดอีล่าเก็บเสียง
ลืมเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
ไม่น่าใส่มันเลย
ที่มึงมีช็อตกันหรือปืนกล
ปืนกลดิเก็บเสียงด้วย damage เลยสิบเก้าเลย
สิบเก้า จากสามเก้าเนี่ยนะ ไอ้เหี้ยเล่นก็ดีดีที่เหี้ยแล้วแม่งกากลงเข้าไปอีก
ใช่ปะ เก้าวะไม่รู้อะ <laughs>
ไอ้เหี้ยปืนพกดีกว่าเยอะเลย
อะไรวะให้โง่นี่เก็บเอทเลยแล้วกัน
โหฮัลโหล
ฮัลโหล
ตารางแสดงอุปสงค์ไปมาจากไหนวะ
วิอะไรนะมาไม่รู้อ่ะ
ตารางแสดง
เฮ้ยอะไรเนี่ยปืน
ปืนพก ไม่ไม่รู้อะไรมาไออีมึงเอาไอไอ้เจ้ากิบมาด้วยนะมึงไม่ได้เอาปืนไอที่มันกันดีนะ
อ๋ออิงอ่ะแบบฝึกหัด
มึงไม่ได้
ใช่เหรอ
เออมึงดูดิมึงเอาไอ้เจ้ากิบมาอิงดูต้องถือดิ แล้วมันถือไอ้เจ้ากิบอยู่
นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยดีที่เหี้ยอะไรล่ะ
ไม่ดีหรอก
ไหนไม่ดีทำให้กูดูหน่อย ซ้ายมือ มันอยู่ใกล้ๆนี่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ด่าหัวนั่นนี่
They're all inside I know.
ไอ้อิงเก็บเอ็ดเหรอ
ฉันไม่ทราบ
หลังเปล่า
ไม่รู้อะ
ไอ้ใช้มึงแน่เลย
เก็บเอทป่ะวะ
อ้าวไม่ผิด ฮะไม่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  ไอ้ไอ้เจ้าเก่าเก็บกับขันไป
เหรอ
ฮะ
<laughs> ฮิปไฟนัดแรกเข้าหัว